เสนอหมู พอนะ อร่อย ใหญ่
สุดยอด ย่างไฟอ่อนพี่น้อง ย่างไฟแฮงบ่ได้มันสิไหม้
อื้อหือ
กินเบิ่งกินเพื่อเนาะ
พริกอร่อย
เข้ากันครับ สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้องป้องปายสู่คู่สู่คนครับผม
มาพ้อกับของอร่อยอีกแล้วเจ้า มื้อนี้ยินดียินดีนำเสนอเจ้า
หมูหมักย่างพี่น้อง
หมูหมักเกาหลีพี่น้องวันนี้
มาสไตล์เกาหลีเฮามื้อนี้ เป็นคนเกาหลีจักมื้อเด้อพี่น้องเอ้ย
พออันออเดอร์มาเป็นเซตใหญ่ๆ เลยพี่น้อง ทั้งเห็ดเข็มทองย่างนะเจ้า กิมจิแซ่บๆ เฮามีน้ำจิ้มแล้วก็นี่เจ้า พิเศษ สมัยนี้บ่ต้องพริกกันใหญ่ๆ พี่น้อง ว้าย ใบงาผักเฮาพร้อมแล้วเจ้า มาเน้อ
เต็มระบบเฮามื้อนี้พี่น้องเอ้ย ก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กดติดตามพี่น้องทางเพจ Facebook แล้วก็ว่า YouTube บ่าวแม็กพากินด้วยครับผม
เจ้า ขอบคุณทุกๆ การติดตามเจ้า มาเอามาเริ่มกันเลยพี่น้อง
ครับผม เอาลงมือสาวออม
อันนี้ใบงาเนี่ยพี่น้อง สาวออมได้ใบงามา นอนงามๆ เลยเจ้า
โอ้ ปาด บ่ได้เบิ่งเห็ดเข็มพี่น้องเอ้ย เบิ่งนะครับ
ปาด อันนี้โรยงาเป็นตาคักแท้ โอ้ลูก โอ้ลูก ปาด พี่น้อง
ใส่น้ำจิ้ม มาเลยครับ มาเด้อ
กินแบบไหนสไตล์ไหนเลือกเอาเลยนะเจ้าเน้อ โอ้ ลืมกิมจิ พุ้นนะ หอม
มา หมูพริกเฮา กรอบขนาดนั้น
ใหม่ๆ เลยพี่น้อง สดๆ
เต็มถาดเลยพี่น้องนะ กิมจิใส่ครับ
เซตใหญ่จัดเต็มเจ้า
มาเด้อครับ มาเด้อนะ
ปุ๋ยบ่ให้งามแต่เลยเจ้า
จิ้มลงไป
นี่แหละฝ่ามือ ครับ พี่น้อง อร่อยมาก หวาน หวานนำ หวานนำ หอม เข้มข้น คำเล็กๆ ไม่ คำใหญ่ๆ กิน อายโย
มาห้องคือหักครับ ป๊าดพี่น้อง สองคือคักแท้ สะออนเลย อื้อหือ พี่น้องเอ้ย ดึงๆ นะครับ เอาน้ำจิ้มใส่หน่อย แดงเต็มปากเลยสะออน
สะใจพี่น้อง กับลำแทบบ่ได้
เอาห่อใบงาน ผักว่าใบงาน
อร่อยมาก
เอา ใส่ขิงพร้อม เอาสิเลยพี่น้อง
สิกลับลำคือจั่งสาวอ้อมบ่ได้เด้
เอานะ โอ้ มาครับผม พ่อพี่พี่น้องเด้อ คำนี้เด้อ
โอ้ย แซ่บเนาะ มีขิงพร้อม ใส่จิ้นหลายๆ เจ้า วันนี้เสนอหมู พอนะ อร่อย ใหญ่
สุดยอด ย่างไฟอ่อนพี่น้อง ย่างไฟแฮงบ่ได้มันสิไหม้
อื้อหือ
เบิ่งกินเพื่อแล้ว
พริกอร่อย
เข้ากันครับ
พริกหวานหวานพี่น้อง
กรอบกรุบกรับกรุบกรับเลยบักพริกอะ
หวานขิงพร้อม
หวานจ่วยๆ เบิ่งใส่กับกิมจิแฮงคักเด้พี่น้องเอ้ย จะว่า อุ้ย ตกครับ เอาอีก เอาอีก เนาะ
อร่อย เหมาๆ วันนี้ 2 กิโลเจ้าวันนี้ น้อง โอ้ย สะออนเนาะ คำเขา
ว้าว ลองพูดจัดนักครับ ทุกคำตาสวยฮะ ขิงนี่หวานฮะ ขิงดองเนาะ อร่อยไหม เราบอกเฮ้ย
เนื้อมันฉ่ำ
มันนุ่ม บ่แข็งพี่น้อง เขาย่าง เมื่อย่างมันแข็ง ย่างพอมันสุก
เขาหมักมาดีมากเลย หอม พี่น้อง
ว้าว
อ๋อ
ห่อมันกันนะพี่น้อง ห่อเลย ห่อเลย นี่ ใส่ลงไปครับผม นี่
เกาหลีสไตล์พี่น้อง อร่อยมาก โอ้ย แซ่บ แซ่บจริงๆ เข้าเนื้อ ได้การพี่น้อง
เนี่ย
ตัดเลี่ยน นี่หวานนัว นี่ จิ้มให้หน่อย ไอ้โก จิ้ม
คุณนะ พี่น้องครับ
ผัก ผักงามงาม เลิศ สุดยอดพี่น้องเอ้ย ป๊าด 2 กิโลนี่ปริมาณสำหรับสี่ท่าน เป็นหยังเจ้า สาวหอมกับบ่าวแม็กสิฮับผิดชอบเองพี่น้อง โอ้ย
หมูหมัก หมูหมัก แต่เพิ่นหมักใส่หยังเลยหรอกพี่น้อง แต่ว่ามันจะออกรสหวานๆ เนาะพี่น้อง แต่เพิ่น ผู้เพิ่นบ่เคยกินนะ คนอยู่เกาหลีเพิ่นอาจจะเคยกินทุกคนนั่นแหละ คิดว่า
หากินง่าย
ครับผม
มีอันตามท้องตลาดเลยเจ้า เนื้อไก่ด้วยเนาะ เนื้อไก่ เนื้อหมู เนื้อวัวเจ้า ที่นิยมทานก็จะเป็นวัวกับหมูซะส่วนใหญ่ อร่อย อร่อย อย่าบอกใผเด้อพี่น้องเอ้ย ฮู้กั๋นแค่เฮาสองสามสี่คนพอ เนื้อฉ่ำ เนื้อหวาน ดี
มาพริกมา เพิ่มพริกอย่างคือมันใหญ่เลยพี่น้อง
เห็นอยู่เกาหลีเนี่ยพี่น้อง ประมาณพริกหยวกที่ไม่เผ็ด
บ้านเขาว่าพริกหยวกเด้อ
น่าจะ ว้าว
กิมจิเข้ามา ว้าว
ว้าว อร่อยมากพี่น้อง
แซ่บ แซ่บเลย
ขอพักก่อนพี่น้อง ใบงาก็บ่ได้เกยกิ๋น ก็มากิ๋นเกาหลีนะเจ้า แซ่บพี่น้อง
ป๊าดโถ
อย่าตักหลายเจ้า อย่าตักหลาย
พูดอะ
เผื่อบ่าวแม็ก
ป๊าด คักแท้ สุดยอดเลย บ่าวแม็กดึกเอา ดึกเอาพี่น้อง สอบกิ๋นบ่ทันดอก
ทันอยู่ กิ๋นสายจักหน่อย
เอา สำหรับมื้อนี้ก็ขอลากั๋นไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อ
เจ้า
ฝากกดไลค์กดติดตามคือเก่านะพี่น้อง ทางเพจเฟซบุ๊กแล้วก็ยูทูบบ่าวแม็กพากิ๋นครับผม มื้อหน้ามื้อใหม่หาของกิ๋นแซ่บๆ มานั่งกิ๋นนำบ่าวแม็กครับผม คือเก่าครับ
เจ้า วันนี้เฮาก็ขอลาไปก่อนนะเจ้าเนาะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ